โอ้ฐานทรมานอีกแล้ว ตอนนี้กดเจอสตรีมเมอร์ด้วยไง ไป เรื่องไกลสุด น่าจะอยู่แถวสองเครื่องนั้นแหละ เมื่อกี้มันเห็นคนอยู่ด้านขวา ถ้าตะถ้ามองไม่ผิดนะ ทางจุดเด็กก่อน เออ นี่ไงจริงด้วย แล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วอันนี้ไม่แน่ใจ อ๋อนี่เจอละ โอ้กระโดดหน้าต่าง อุ๊ยอยู่คนเดียวเองเหรอ อ๋อไม่ทันละ อ๋ออยู่ฝั่งนี้อยู่ อุ๊ยหน้าต่างอยู่ตรงนี้ลืม ตรงนี้มีไม้อ่ะ อืม ล้มทัน โอ้โห แม่งเร็วกันชิบหายเลย แล้วไอ้อันนี้เสาขาวก็ไปทางอันที่แบบเบาด้วยเองไงอุ้ยอุ้ยวาร์ปวาร์ป ตรงนี้คนหนึ่ง อ๋อนี่ไงสตรีมเมอร์
Oh fuck, you saw me, huh? Why didn't no one go pick her up? Can I know why?
เอาเพจ เอาเล่นต่อเหรอ กระโดดเบาด้วยเหรอตะกี้นี้ มีคนเข้าประตูมิติ ไม้นี้ไงก็ต้องเอาออกอ่ะ ตายยากปะ ไม่โอเค
No, you should have used the pallet, bro.
ไป ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้แทงหลังหรือเปล่านะแต่ต้องลองดู <coughs> เสียงขึ้นจมูก ไม่ขึ้นเอาเอ๊ะไม่ไม่แทงโอเค ล้มล้มสามได้เร็วอยู่ฮะ มาช่วยกันแล้ว ไม่เป็นไรเรามาเอาผีกัน มันอัปเดตมาใหม่มาทูแท็บไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย มันมันมันใช้ทูแท็บไม่ได้แล้วเหมือนในคลิปที่แล้วที่ว่าปาผีเสร็จแล้วฟันทำไม่ได้แล้ว โอ้ วางสวย ขอบคุณวิ่งมาอย่างนี้ก็ขอบคุณ โอ้ยมันทะลุได้อยู่อีกเหรอ อืม โดนซ้ำดิคือเล่นเขาเขาเขาโยนหรือว่าอะไรนี่ผมไม่แน่ใจ ตายแล้วคนนี้ตายแล้ว มาพังจูตรงนี้กัน จูเทพ โอ้โห เขาก็ปั่นไฟไวเหมือนกันนะว่าไป ดูรอบวนใหญ่ซะด้วย เจนเข้าไอประตูมิติ เขาวนรอบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย โอ้ยแหลกแหลก โอ้ย ว้าแม่งกด ไม้ไม้มันติดไม้ไงแม่งติดบล็อกอันนี้ไม้พอดี แม่งกดผีไปปุ๊บแม่งเสียเลย อุ้ยแม่งกดอันนี้พอดี เสียเวลามากอ่ะ เข้าประตูมิติกันเป็นว่าเล่นเลยตรง ทางรอบนี้สวย โอ้ยผีไม่โดน โคตรสวยเลย มาตรงนี้อีกรอบสวยอีก ไปโอ้ แม่งเอ้ยตัวไหลเข้าไป เอ้ยเฟิงเฟิงคนนี้แม่งจีนโหดว่ะ ไปไหนละอ๋อไม้นี่ เรียบร้อย <laughs> ยัดไม้เลยแค่นั้นแหละ
Oh my god, she went down. That was fast.
เออคิดว่าจะไม่ถึงซะละ เดี๋ยวไปเอาผีก่อนก็ได้ครับ เอาเจนเข้าไปพอดี เขาน่าจะเห็นละ เอาเข้ามากันสองคนเลย เอา ในนี้เราไม่มีหัวใจมันไม่มีตึกๆขึ้น
What the fuck, bro? Are you fucking kidding me, man?
เฮ้ยมันมีระเบิดนี่ ไปดิ เฮ้ยไม่ได้เจออกไปแล้ววาง สตรีมเมอร์เขาออกมา นี่ไงเจอละ <laughs>
Oh, she gave up. You know what? Let's all just give up. Where are you? Let's all just give up then. <sighs>
ตรงนี้แสงกำลังสวยพอดีเลยด้วย โคตรเท่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยแต้ม <laughs> ไหนสตรีมเมอร์เอาอะไรมาบ้างอ่ะ ไหนสตรีมเมอร์นี่มีมือถือมีทางหลังมองเพื่อน <laughs> เดินลื่นๆเอามาทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้กันแล้วเหรอหรือว่าเขาเอาคอนเทนต์นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค อ๋อเขามอง <laughs> เขาเอามองตะขอใต้ดินมาด้วยตอนต้นเกม โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ